แต่ผ้ายันอีกอันนึงนะฮะที่บอกว่าหายากมากอีกอันนึงเลยนะ
ครับ
ผ้ายันของศาลเจ้าพ่อกวนอูที่สวนสมเด็จย่าตรง
อืม
สะพานพุทธ
ครับครับ
ใช่ไหมตามตำนานนี่บอกว่าต้องลุยไฟเองถึงจะได้ผ้ายัน
ครับ
และผ้ายันนี่นะฮะมีมีประสบการณ์มาก
ครับ
แต่สมัยก่อนนี่เขาบอกว่าต้องเอาน้ำมันกี่หาบกี่หาบไม่รู้เพื่อไปแลกกับผ้ายันหรือไม่ต้อง ลุยไฟ
ลุยไฟก็ผมผมนี่ก็เป็นผมลุยตอนนั้นก็ลุยลุยเพื่อสร้างศาลใหม่ปรับปรุงศาล
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะลุยไฟแต่ลุยยังไงโชคดีขาไม่พองเลยนะ
อ่าผมลุยไปสองครั้งเขาลุยสามครั้งแต่ผมลุยสองครั้ง
ใช่ไหมฮะ ลุยสองครั้งใช่ไหมครับแต่ว่าเสียดายผ้ายันตอนนั้นนะที่บ้านผมก็มีนะป๋าวุฒินะ
ใช่ ครับ
ติดไว้ที่รถแล้ว
อ๋อ
พอขายรถก็ลืมไปถอดมาหายไปนี่เสียดายมากๆเลยเชื่อไหมคุณแม่ผมไปรถฟ้ามาสองครั้ง
อืม ครับ
คุณตำรวจมาถามเลยมีของดีอะไรแม่ผมต้องปีนออกมาเลยนะไปคว่ำที่แต่ก่อนไปส่งของนะฮะที่ตรงแถวปากน้ำโพจากถนนขาไปเนี่ยไปวิ่งขากลับเฉยเลยแล้วก็ลงไปที่คูอ่ะตรงถนนนะแล้วก็ของเสียหายหมดเลยไข่เยี่ยวม้าเสียหายหมดเลยนะ
ครับ อ่า อืม ครับ
และตำรวจก็มาช่วยและคนพี่คนขับที่ที่เป็นน้าน่ะขับเขาก็ต้องกระแทกกระจกออกมาเพื่อปีนออกมา
อืม
มีคนมาดึงดึงดึงแล้วมาถามมีของดีอะไรคุณแม่บอกไม่มีมีผ้ายันผืนเดียวอยู่ในรถ อย่างเนี้ยและอีกครั้งหนึ่งยางระเบิด
อืมครับ
ขาขากลับที่ไปทุกของจากราชบุรี
ฮะ
กลับมาตรงเท่นปิ่นเกล้านครชัยศรีวิ่งวิ่งอยู่ดีระเบิดปุ้งพอดีพี่คนขับที่เขามีสติคุมขับขับขับปึ้งออกไปไปวิ่งขาเข้าแทนวิ่งขาออกแทนจากขาเข้า
ครับ ฮะ
แล้วก็คว่ำลงถนน
ครับ
ของเสียหายเหมือนกัน
ครับ
นะแล้วแม่ก็ปีนออกมา
อืม
ตำรวจก็งงบอกคุณป้ามีของดีอะไรบอกไม่มีมีแค่ผ้ายันแต่เสียดายติดรถไป
อืม
โอ้โหหายากมากเลยอย่างป๋าวุฒิที่บอกว่าต้องวิ่งลุยไฟเองถึงได้
ครับของผมผืนนั้นยังอยู่นะ
อยู่ไหมฮะ
อยู่ยังอยู่
ฮะแต่ว่านี่โอ้โหหนึ่งนาที
ผมเวลา ไป เวลาผมไปไหนต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ ที่ป๋าวุฒิเคยเล่าให้ฟังใช่ไหม
อ่าครับผมจะเอาผ้าผืนเนี่ยพันตัวผมไว้
ที่บอกว่าเพื่อนโดนผีอำ
เพื่อนโดนอำ <laughs> เพื่อนเขาไปนอนที่โรงแรมปาจีน
โอ้ ครับ
สมัยก่อนปาจีนยังไม่ไม่ค่อยจะเจริญมากนะเขาเขาเป็นโรงแรมที่แบบว่า
ครับ อาจจะดูครึ้มๆหน่อย
ดู ครึมๆหน่อยเงี้ยผมก็ดูแล้วว่าเออมันมันยังไงไม่รู้แต่ผมก็เลยผมก็ปกติผมอยู่ต่างจังหวัดผมจะห่มไว้
ครับ ครับ
แต่แล้วเพื่อนก็บอกคืนนั้นเนี่ยเขาโดนแต่เชื่อเชื่อได้หรือไม่ได้แล้วแต่นะอันนี้
อันนี้คือวิจารณญาณก็คือเราความความเชื่อส่วนบุคคล
พิจารณญาณ เขาบอกว่าเขาถูกเอ่อผีอำทั้งคืน
ผีอำทั้งคืนแต่เรียกคุณป๋าวุฒิไม่ตื่น
อ่าเขาเรียกผมยังไงผมก็ไม่ตื่น
ใช่ไหมฮะแต่ป๋าวุฒินี่หลับอุตุเลยนะ
<laughs> ครับ
ถ้าไม่ไม่แปดโมงเช้าไม่ตื่นใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
ครับเวลาเราหมดแล้วนะครับผมและป๋าวุฒิต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับ และเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BCC Channel คลื่นข่าวเศรษฐกิจ พลังงาน ยานยนต์ วิเคราะห์ข่าวเด่น เน้นข่าวสด เจาะข่าวด่วน